สวัสดีครับนี่เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับของอินเดีย วันนี้วันที่สองนะครับที่เราอยู่อินเดียกันเมื่อวานผมเช็คอินอีกโรงแรมหนึ่งวันนี้แล้วก็เช็คเอาท์ออกแล้วก็มาอยู่อีกโรงแรมหนึ่งซึ่งราคาถูกกว่าแล้วนี่คือหน้าโรงแรมครับ เดิน
होगा तो मैं दूंगा।
ขายกล้วยเลยนะครับนี่ ขายผลไม้ นี่นะครับมีราคาบอกนะครับนี่พ่อค้าเรา <laughs> นี่ตลาดยามเช้าครับ วางแบกระดินขายอย่างนี้เลยนะครับตลาด ตำรวจครับตำรวจ รู้ทางใจดีนะตำรวจใช่นี้ นี่ครับเจอครับเจอเวสป้าแล้ว นี่คือเวสป้าอินเดียครับ อันนี้คือคนขับรถแท็กซี่นะครับเนี่ย แต่เป็นแท็กซี่ถีบครับผม สำล้อบ้านเราคล้ายๆกันประมาณนั้น มีสาวชุดสีชมพูครับโอ้โหใส่ปิ๊งเลย ตลาดยามเช้าครับผม นี่อ้วนเลยครับคันนี้ ไปจะจูหน่อยนะไปเล็กๆ นี่คือบาจากชุดแต่งนะครับ นี่เจ้าของครับผมหัวแดงหัวแดงเลย แต่เก่าๆครับเนี่ย นี่ครับตากล้องโอ๋น้องชายผม เก็บภาพกันไป อันนี้ไม่หล่อนะครับได้แฟนน่ารักนะครับตอนไม่นู่นแล้ว ยิ้มไม่ใหญ่เลยครับกล้อง
फोटो बनाने लौंडा लौंडे की फोटो बनाने देख के।